นิสัยบ่ดี สิเอาจั่งใดบัดนี้ เหลือเกิน ตื่นนอนลงมา หลานก็เตรียมท่าเลยค่ะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงกุกกักกุกกัก บ้านนี่พุ่นน่ะนอนหลับตามึงๆเฮ็ดอิหยังเอาไว้สะซ้ายแล้วกัดกระจุยกระจายค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนั้นก็ไฟกระพริบ วันคริสต์มาสแล้วก็อันแนวประดับต้นคริสต์มาส มันก็ออกมากัดพี่น้อง เรียบร้อย ปีหน้าก็ต้องซื้อใหม่มันกัดไปแล้ว อืม อันนี้ก็ไฟคือกัน อันนี้ก็ไฟกระพริบ เนี่ย ให้มัน อั่น เอามาใส่ให้มันหลาย ประดับประดา วันคริสต์มาส กัด บ่เหลือ อ่า เบิ่งหน้ามันนี่รองเท้านี่ก็กัดค่ะพี่น้อง กัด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  เบิ่งหน้ามัน บ่สำนึก ซะคือมาอยากนอนหลับไวแท้ บางหั้นก็คือจั่งแบบ มีความสุขในการกัดในการพังอยู่ คือมากระดีกระดากระปี้กระเป๋าแท้ บัดตอนนี้เป็นหยังคือมาหลับทันทีทันใดนี่ฮะ นี่ล่ะผู้มันเฮ็ดนี่ล่ะผู้นี้ล่ะ อันนั้นก็หน่วยเสริมนั่น อ้ายน่ะหน่วยเสริม เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สิให้ยายหลินเฮ็ดจั่งใดกับหลานพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น กัดพู้นน่ะ นี่เวียดับกลิ่นของยายหลินมันก็เอามากัด ฝาไปแล้ว ขวดแก้วถ้ามันกัดได้มันก็สิกัดกินแล้วล่ะ โอ้ยเนาะ คักขนาดแต่ละมื้อ จะมันเป็นอิหยัง คักแท้หลานนี่ หลานเทวดา แต่ละมื้อนี่พังของ สรุปแล้วบ้านยายหลินนี่ ต่อไปจะต้องโล่งบ่มีหยังจักอย่าง โซฟาก็บ่ต้องมี มีแต่พื้นกระเบื้อง คันนั่งก็นั่งพื้น นอนก็นอนพื้น ห้ามมีหยังเด็ดขาดในบ้านค่ะ เพราะว่ามีแล้วมันก็สิกัด มันก็สิเฮ็ดคือเห็นนี่ โอ้ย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  คักแท้น้อชีวิตยายหลิน คือมาคักแท้แต่ละมื้อนี่ โอ้ย ฮะ เบิ่งหน้ามัน หลับตามึงมึง ผู้อ้ายก็พอผู้อ้าย ถูกจ่มแล้วก็หลับ ทำท่าหลับ อืม เนาะ รองเท้าก็คู่สองพันกว่าบาทก็เรียบร้อย เอามากัด เบิ่งมัน เป็นจั่งใดอีแม่ ฮะ คนงาม คนรู้ผู้ดี จะแม่นรู้คัก พังกระจุยกระจาย กัดกระจุยกระจาย ทุกอย่างมันคือเงินลูก คือบ่ลิโตนยายแหน่ คือเก่า เฝ้าน้อง หวงน้อง โอ้ยเนาะ อุกแรงพี่น้อง แต่ละมื้อนี่ ตื่นลงมาก็สิเจอแบบนี้ซุมื้อซุมื้อ กลางวันก็เจอ ตอนค่ำก็เจอ ดึกดึกก่อนสิขึ้นนอนก็เจอพี่น้อง มื้อหนึ่งมันจักเท่าใดรอบล่ะ จนยายหลินหมดคำเว้าแล้วกับหลาน หมดคำเว้าอีหลีค่ะ เมื่อยใจนำแรงเดะ บ่ต้องมาเสียงตาน้อยเบิ่งยาย เฮ็ดให้ยายเมื่อย เฮ็ดให้ยายทุกข์ใจจั่งซี้มันดีบ่หลานนี่ คือบ่เฮ็ดให้ยายมีแต่ความสุขแหน่ ตื่นขึ้นมากระโดดหอมแก้มมาอ้อนยาย บ้านช่องสะอาดคือเก่า บ่สกปรกบ่พังพินาศวอดวาย คือบ่เป็นจั่งซั้น โอ้ย อุ้ยปุ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ย หน้านั่น